ศึกษาดูงานการเพาะพันธุ์ปลาก้างพระร่วง เมื่อวันที่ สิบห้า และ สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวนิภาการศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช นำคณะเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช เข้าศึกษาดูงานการเพาะพันธุ์ปลาก้างพระร่วง ณ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การประมงและทรัพยากรทางน้ำ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง บรรยายสาธิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภดาคีรีรัตน์นิคม โดยศูนย์ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอในไลฟ์สด เฟซบุ๊ก ศพจ.นครศรีธรรมราชกรมประมง ทั้งหมด ห้า คลิป อี พี ที่หนึ่ง การเตรียมฮอร์โมนและการฉีดฮอร์โมนเพื่อเพาะพันธุ์ปลาก้างพระร่วงในเข็มที่สอง อี พี สอง การเตรียมอุปกรณ์สำหรับเพาะพันธุ์ปลาก้างพระร่วง อี พี ที่สาม ขั้นตอนการรีดไข่ผสมกับน้ำเชื้อปลาก้างพระร่วง ต่อมาเป็นการศึกษาการเพาะพันธุ์ปลาดุกลำพันธุ์และการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำท้องถิ่น โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะคะ ในส่วนของช่องทาง Facebook และช่องทาง YouTube
ไหลแบบ
ระบบน้ำแบบโฟลทูนะคะ
มันไหลแรงมากนะผมก็เลยเชื่อว่าปลาลำพันที่จริงแล้ว
น้ำล้นออกมาจากระดับนี้ค่ะจะมาทางท่อนี้นะคะเราก็ลงไปในท่อระบายน้ำทิ้งตรงนี้ค่ะ
เขาชอบน้ำสะอาดมากเขาไม่ได้อยู่ในโคลนตมแต่ปลาดุกธรรมดา
ตลอดเวลาเลยนะคะ
นะฮะเอาท่อ พี วี ซี สองนิ้วมาแล้วก็อุดอุดปลายนะครับแล้วก็ทำสามสามแยกแล้วก็มีข้อแล้วก็มีข้องอเดิน แค่นี้เองเลยครับแล้วก็อันนี้ก็คือเราทำการละน้ำตอนแรกต้องให้น้ำในบ่อสูงก่อน ต้องให้น้ำเต็มบ่อก่อนนะฮะแล้วก็เอาสายยางเส้นนี้ครับจุ่มลงไปทำการละน้ำออกมาธรรมดาน้ำมันก็ไหลออกมาตามท่อธรรมดาใช่ไหมฮะแล้วเราเอาปลายของมันนะครับ ใส่ลงไปในนี้ คราวนี้ปรากฏว่าน้ำมันจะอยู่ที่นี้อยู่ที่ระดับนี้ตลอดนะฮะมันจะไม่ดูดมันจะไม่หมดทั้งบ่อมันจะคาอยู่ตรงนี้ครับพอเราเปิดน้ำเข้าระบบ น้ำเข้ามาก็จะไหลแล้วก็มาโดนการลักน้ำระบายออกน้ำก็จะออกข้างล่างครับ ระบบระบบน้ำอ่าระบบ โฟลน้ำแบบนี้เนี่ยใช้มาตั้งแต่ปีสองห้าห้าหนึ่งแล้วครับ จะเห็นว่ามันเก่าโบราณมากเพราะมันมันใช้มานานมากแล้วแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมครับ ครับ